อันนี้จะเป็นดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบ3ดอกอยู่ตรงหัวไหล่นะคะ ซึ่งเราทำแพทเทิร์นแล้วเนี่ย เวลาอันนี้คือวิธีประกอบนะคะ โดยเราจะเย็บเนี่ยค่ะ เย็บตรงนี้นะ มาแล้วก็หยุดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราจะขีบนะคะ ขีบแล้วล้วงออกมา ล้วงออกมาจะได้แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวจีบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำตรงนี้เนี่ย มาต่อกับชิ้นไหล่ ตรงนี้มาต่อกับชิ้นไหล่หัวผ้าตรงนี้นะคะ ดังนั้น ตรงนี้เวลาขีบนะคะ ตรงนี้คือเส้นต่อไหล่ อย่างนี้นะคะ พอขีบอย่างนี้แล้วเราก็ล้วงออกมานะคะ อันนี้ไม่ต้องการเป็นดอกใหญ่เพราะว่าเขามี3ดอกนะคะ เราก็จะทำขยายแบบตรงนี้ กว้างแค่3นิ้ว พี่หงทำไล่กันนะคะ มี3นิ้วแล้วก็2นิ้ว3แล้วก็2นิ้วครึ่งนะคะ จะ ลงออกมาแล้วเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น3หาง อย่างนี้นะคะ เราไม่ต้องไปรีดนะคะ รีดแล้วเดี๋ยวดอกไม้เขาจะแบน ทีนี้เราจะต้องจับตรงนี้ค่ะ จับตรงนี้มาต่อบ่า จับตรงนี้นะคะ นำเส้นเนี้ย มาต่อบ่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นคอ แล้วก็แบบอันนี้เนี่ย ตรงนี้ต้องไปเดินเส้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเดินเส้นแล้วเราก็นำมาต่อบ่าตรงนี้นะคะ พอต่อบ่าแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ค่อยม้วน ม้วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหม เราก็ม้วนตรงนี้ค่ะ ใช้ได้อะค่ะ จับลูดนะคะ จับลูดมา ก็จะได้อย่างนี้ แล้วก็ยึดสอย นะคะ ตรงนี้คือคอเสื้อ อันนี้ค่ะ3ดอก ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตามดูตอนที่เป็นดอกเสร็จแล้วนะคะ